ประการแรกเลยขอบคุณทุกท่านที่มาในวันนี้นะคะแล้วก็เกินคาดมากเลยว่าเซต A ฮะ
ตะกี้หน้ามันบิดมันแบบซูมออก
อ๋อเซต A ตอนนี้คือแบบวิมีคนแบบมาอุดหนุนพวกเราแบบเยอะมากๆ เพราะว่าจากที่คุยกับคนิ้งคือเราต้องการเซต A วันแรกแค่ประมาณ สองร้อย แบบกว่าๆนะคะ คือแบบตอนนี้คือมันแบบเกินแบบเกินจำนวนแล้วที่แบบเราจะตั้งขายยอดต่อวัน ดังนั้นตามเซต A ที่เราจำกัดไว้นะคะ ว่าเราจะขาย ห้าร้อย เซตสำหรับทั้งงานเลยนะ ตอนนี้คือมันหมดไปอ่าส่วนหนึ่งแล้วสองร้อยกว่าๆนะคะ ดังนั้นในวันที่สองเซต A จะเหลือจำหน่ายเพียงแค่ สองร้อยห้าสิบเจ็ด เซตเท่านั้นนะคะ สองร้อยห้าสิบเจ็ด เซตนะคะ ดังนั้นก็คือเหมือนแบบวันแรกขายไปครึ่งนึงแล้ววันที่สองขายไปครึ่งนึง ถ้าสมมติว่าหมดแล้วก็คือหมดแล้วหมดเลย วันที่สามจะไม่มีการจำหน่ายเซต A ถ้าสมมติว่ามันหมดไปแล้วนะคะ ใช่ ดังนั้นก็อยากให้รีบมาจับจองกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้
ลงเบาลงหน่อย ช้าลงช้าลงหน่อย
ฮะ โอเค เพราะตอนนี้ของแถมเราเตรียมไว้เยอะมากๆนะคะ แล้วก็พร้อมเสิร์ฟทุกคนเลย ใช่อ่าแล้วก็ในอีกอีกอย่างหนึ่งประการหนึ่งก็คือเซต B นะคะ เราอาจจะไม่จำหน่ายแล้วเพราะว่ามันหมดแล้วนะคะ ดัง
ไม่มีพรุ่งนี้มี
อ๋อมีอยู่
ใช่
เอ๊ะ แต่ว่าวันนี้ประกาศหมด อ๋อ มันหมดต่อวันใช่ไหม
ใช่
อ่ะ วันแรกนะคะ ขออภัยละกันสำหรับใครที่มาซื้อเซต B แล้วก็แบบว่าไม่ได้เซต B นะคะ เพราะว่าแบบว่ามันประกาศไปแล้วว่ามันปิดจำนวนนะแต่ว่ามันจำกัดต่อวันนะคะ ดังนั้นพรุ่งนี้ถ้าสมมติว่าอยากมาซื้อเซต B ก็อาจจะยังได้อยู่ ใช่ มันมีเป็นจำกัดต่อวันนะคะ ใช่ ก็ในส่วนของเครื่องรางเราเหลือเยอะไหม
เยอะ
เออใช่ในส่วนของเครื่องรางเรายังเหลือค่อนข้างเยอะกว่าที่คิดไว้นะคะ ก็จะมีจำนวนอาจจะเพียงพอสำหรับทั้งวันที่สองและวันที่สามแต่เราก็ตั้งใจมากๆที่จะให้เครื่องรางเราหมดนะคะ ยังไงก็ขอฝากไว้ด้วย แล้วก็ยังมีส่วนของ tip box นะคะ ที่วันนี้ก็ได้มาเยอะพอสมควรเลยก็ขอขอบคุณนะคะ และก็จะได้ทุกคนก็ได้เห็นแล้วว่ามีเซอร์ไพรส์ให้สำหรับใครที่มา tip box นะคะ ก็ นั่นแหละ <laughs> ก็
ขอบคุณไหมขอบคุณ
อี <laughs> อี โอเค โอเค <laughs> โอเค อ่า ก็ยังไงก็ขอบคุณ
ผัดไทยเท่าไหร่นะ
สำหรับอะไรนะ
ผัดไทยเท่าไหร่นะ
<laughs> เซซีมีเท่าไหร่นะ เซซีได้ เซซีได้
สามอย่างมีโกโก้มีผัดไทย
มีโกโก้ โอเค แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของอ๋อ วันนี้ทุกคนได้เห็นเซอร์ไพรส์พิเศษของเราแล้ว นอกจากการตะโกนหลังจากได้ tip box ก็คือเราจะมีการเปิด Golden Hour นะคะ ก็คือเป็นการแห่แฟนคลับนั่นเอง แล้วก็จะเป็นการลดแลกแจกแถม ในส่วนของเครื่องรางนะคะ ดังนั้นก็คือวันที่สองเราก็ยังจะมี Golden Hour อีก ซึ่งเวลาเรายังไม่จำกัดใช่ไหม แต่ว่าก็อาจจะเป็นในช่วงท้ายๆงาน อันนี้อันนี้เดาไว้ว่าอาจจะเป็นเช่นเคยนะคะ ใช่ ยังไงก็ถ้าสมมติว่าใครสนใจ Golden Hour ก็อย่าลืมไปแลกคูปองเอาไว้นะคะสำหรับใครที่ยังไม่ทราบว่า Golden Hour คืออะไรไม่ได้มาในวันแรก เราจะเป็นการขายทุกทีเครื่องรางเราจะขายหนึ่งชิ้นต่อหนึ่งคูปอง แต่ว่าในช่วง Golden Hour เราจะลดราคานะคะ ก็คือเครื่องรางเจ็ดชิ้นเราจะขายเพียงห้าคูปองเท่านั้นนะคะ เหมือนกับการซื้อห้าแถมสอง นอกจากที่จะได้เครื่องรางในราคาถูกลงแล้วนะคะ จะมี member จะมาบูมให้นะคะ เป็นการร้องเพลงเขาเรียกว่าอะไรแห่นะคะ ร้องเพลงแห่เพื่อแบบเป็นการอวยพรเขาเรียกว่าเรียก เรียกองค์อะไรแบบนี้ใช่แล้วก็หลังจากที่แห่เสร็จแล้ว ก็สามารถมารับเครื่องรางจาก member แต่ละท่านได้เลยนะคะ ใช่จากวันนี้แบบไปขอรีวิวสำหรับคนที่ได้มา Golden Hour ได้เลยว่าวันนี้สนุกกันมากแค่ไหนใช่แล้วพรุ่งนี้ก็หวังว่าจะมีคนมาเต้นด้วยกันนะคะใน Golden Hour มากมายกว่านี้ เยอะๆเลย ใช่แล้วก็มีในเรื่องของอันนี้น่าจะแบบประกาศหมดแล้วปะในเรื่องการเปลี่ยนแปลงวันพรุ่งนี้
เอ่ออ้อมีอีกเรื่องหนึ่งสำหรับเอ่อวันนี้นะคะ คนที่ซื้อเซต A แล้วก็
อ่า
เลือกรับที่จะ
เอาไปไปเปิดเดี๋ยวพูดให้ ก็คืออ่าในวันนี้นะคะ อย่างที่ทราบว่าเซต A เราจะได้ photo set สองใบ ใบหนึ่งมันจะเป็นคละสำหรับทุก member นะคะ และใบที่สองมันจะเป็นการันตี เฉพาะ member ในบูธมัตสึรวยใช่ไหม แต่ว่าวันนี้ขออภัยด้วยจริงๆ เพราะว่า member ที่ใบใบที่มันการันตี member มัตสึรวยอ่ะมันดันหมดก่อนนะคะ ดังนั้นเราก็เลยแจกเป็นเขาเรียกว่า
ใบ
คิวคิวให้ใบคิวให้ว่าสามารถเลือกมารับได้ในวันนี้หรืออ่าในวันในวันเสาร์หรือไม่ก็วันอาทิตย์นะคะ ดังนั้นใครที่ได้บัตรคิวไปก็อย่าลืมเก็บบัตรคิวเอาไว้ดีๆนะคะ แล้วก็สามารถอ่านำมาแลกในวันพรุ่งนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะตัดเตรียมไว้ให้แล้วคืนนี้เราตัดเตรียมไว้ให้แล้ว ซึ่งก็น่าจะพอจำนวนใช่มากกว่าเมื่อวานด้วยนะคะ และเราอาจจะขอความร่วมมือนิดนึงนะคะ เพราะว่าเวลาในบูธเรามันค่อนข้างมีน้อยเนาะอย่างที่เห็นแบบ เราไม่ค่อยมีเวลาได้พักเลย หรือว่าพูดคุยเลยอะไรแบบนี้ดังนั้น คนที่มีบัตรคิวบัตรคูปองที่จะมาแลกอ่า photo set การันตี member นะคะ อยากจะให้มาในช่วงประมาณเที่ยงนะคะ ถ้าเป็นถ้าเป็นช่วงเที่ยงอาจจะแบบขอสักสิบนาทีในการเรียกคนที่มีบัตรคิวแลกการันตี mem ก่อน แล้วก็ถ้าสมมติว่ามาไม่ทันช่วงเที่ยงนะคะ ก็สามารถมาอีกทีได้ในเวลาบ่ายสองก็จะเปิดอ่าล็อกคิวไว้ให้ ห้า นาทีสำหรับคนที่มีอ่าบัตรคิวไว้ก็ให้แทรกมาก่อนนะคะ จะเป็นช่วงที่เปิดรับการแลกการันตี mem เนาะแต่ว่าสำหรับใครที่มาไม่ทันในช่วงที่ปิ๊งได้เจาะจงไว้นะคะ ก็ไม่เป็นไรอันนี้เราแค่ขอความร่วมมือเฉยๆ มันจะได้แบบว่าให้ทีเดียวเนาะแต่ว่าถ้าไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะคะ เราจะให้ให้มาต่อแถวไว้ก่อนในช่วงเวลาอื่นแล้วเดี๋ยวจะเรียกให้แทรกขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ ใช่ แล้วก็พรุ่งนี้อย่างที่ทราบว่า member เราก็แบบว่าผัดผัดไทยหรือว่าเสิร์ฟโดยการที่ไม่ได้พักผ่อนเลยเนาะดังนั้นเราอาจจะขอช่วงพักเบรกนิดนึงนะคะ ในวันพรุ่งนี้เนาะก็คือเราจะขายตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึง สิบแปดนาฬิกาใช่ไหมคะ ก็คือเราอาจจะขอขาย สาม ชั่วโมง เราพัก สามสิบ นาที แล้วกลับมาขายอีก สาม ชั่วโมง ก็คือให้เวลา member ไปทานข้าวเที่ยงสักครู่นะคะ ซึ่งเวลาที่เราจะขอปิดบูธเพื่อไปพักผ่อนก็คือตอนบ่ายสองนะคะ สิบสี่นาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ ก็คือบ่ายสองถึงบ่ายสองครึ่ง สามสิบ นาทีค่ะ ให้ member ไปทานข้าวสักครู่ แล้วเดี๋ยวก็จะกลับมาเปิดใหม่ ซึ่งระหว่างที่เรากำลังพักผ่อนอยู่เนี่ย ก็สามารถอาจจะต่อคิวรอได้เลยก็คือสามารถนั่งรอหน้าบูธได้นะคะ หรือไม่ก็อาจจะไปเดินดูเดินชมบูธอื่นก่อนก็ได้แล้วเราจะกลับมาเปิดอีกทีค่ะ ใช่ อ่ะมีอะไรจะบอกอีกไหมในส่วนของ
อันนี้ไม่ใช่อันนี้ของที่ต้องซื้อพรุ่งนี้
อืมฮึ
มีอีกเรื่องก็คือเรื่องการประกาศการเปลี่ยนแปลงค่ะ เพราะว่า เพราะว่าวันนี้รู้สึกว่าเราก็ประกาศการเปลี่ยนแปลงไปเยอะอยู่ พอตัวก็คิดว่าเอ่อคนแถวด้านหน้าก็ได้ยินบ้างไม่ได้ยินบ้าง เพราะว่าเสียงรอบข้างด้วยเสียงในบูธเราด้วยเพราะพวกเราก็อาจจะคอแหบด้วย แล้วคนด้านหลังก็ไม่ได้ยินใช่ไหมคะพรุ่งนี้คิดว่าน่าจะเป็นการแบบว่าขอปิดแถวแล้วก็พวกเราจะลง story โดย story ส่วนใหญ่ที่ลงจะเป็นใน ไอ จี หนูนะคะ ว่ากำหนดการหรือเงื่อนไขต่างๆอะไรก็อาจจะเป็นการถ่ายคลิปคงต้องฟัง เพราะว่าไม่น่าจะมีเวลาไม่น่าจะมีเวลาว่างพิมพ์ค่ะ ก็อยากให้ทุกคนก็ฟังประกาศการต่างๆด้วย ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เดี๋ยวจะแจ้งลงไปใน ไอ จี Story ค่ะ
เอาง่ายๆเลยนะคะ ก็คือวันนี้เวลามีการเปลี่ยนแปลงอะไรหนูใช้โทรโข่งในการประกาศ ซึ่งโทรโข่งมันก็เสียงดังพอควรอยู่แหละ แต่ว่าโทรโข่งเสียงมันดังไปถึงแค่แถวหน้าหรือไม่ก็แบบแถวที่ห้านะคะ ถ้าสมมติว่าอยู่แถวหลังๆหลังสุดเลยแถวที่สิบก็เหมือนจะแบบเหมือนให้ยกมืออะไรแบบนี้ก็เริ่มจะไม่ได้ยินแล้วนะคะ ดังนั้นก็คืออยากให้การประกาศแต่ละที่เนี่ยมันได้ยินทั่วถึง ถ้าสมมุติว่า รู้แบบว่าเห็นว่ามัตสึรวยมีประกาศอะไร แต่ว่า เงี่ยหูฟังยังไงก็ไม่ได้ยิน ก็สามารถมา recheck อีกทีได้ที่ ไอ จี คนิ้งนะคะ อันนี้ก็คือจะถ่ายเป็นคลิปวิดีโอ member ที่ประกาศเอาไว้ให้ ใช่ ก็อยากให้ติดตามแต่ละทีด้วยที่มัตสึรวยมีประกาศอะไรนะคะ จะได้ทันกัน อย่างเช่นแบบพวกของหมดอะไรแบบนี้ หรือว่าอาจจะเป็นการเปลี่ยน อ่า พวกแบบวัตถุดิบนะคะ อ้าว แล้วก็ขอแจ้งอีกทีนึง ถ้าสมมติว่าแพ้กุ้งก็แจ้งไว้ก่อนด้วยนะคะ หรือว่าแพ้คาเฟอีนอะไรแบบนี้ก็แจ้งไว้ก่อนด้วยนะคะ ใช่ บอก บอกที่เคาน์เตอร์ได้เลยนะคะ ไม่ต้องไปบอกที่ station โกโก้ เพราะว่าเดี๋ยวที่เคาน์เตอร์จะเขียนหมายเหตุไว้ให้ในบัตรคิวนะคะ ใช่ ต้องใช้วิธีการบอกต่อกันทอดๆในแถว <laughs> ขออภัยด้วยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็จะมีประกาศอีกทีนะคะ ใน ไอ จี ของคนิ้งแบบประกาศทั้งสองช่องทางเลยนะคะ
พี่คิวหนูปรึกษาพี่
อ๋อใช่ก็คือวันนี้ปัญหาที่เรามีอีกหนึ่งปัญหาก็คือถ้าสมมุติว่าใครที่ไม่ทานกุ้งนะคะในเซต A เราอาจจะเปลี่ยนเป็นพวกไข่ดาวแทนให้ แต่ว่าพอดีว่าวันนี้อาจจะไม่ได้ทอดไว้ก็เลยเป็นไข่ม้วนที่อยู่ในผัดไทยแทนนะคะ แต่ว่าในวันพรุ่งนี้นะคะ ถ้าสมมุติว่าใครไม่ทานกุ้งเดี๋ยวเราจะมีไข่ดาวมาแทนให้แต่ว่ามันเหมือนจะต้องใช้เวลาทำนะคะ เพราะว่างานหลังครัวแบบว่ายุ่งมากๆ ดังนั้นถ้าสมมุติว่าใครที่ไม่ทานกุ้งแล้วก็มาแจ้งที่เคาน์เตอร์นะคะ อาจจะเขียนหมายเหตุเอาไว้ให้ แต่ว่าอาจจะต้องรอเป็นแบบว่าแถวแถวแบบแถวแยกเอาไว้ว่าเป็นแถวสำหรับรอไข่ดาวนะคะ ซึ่งเซต ไข่ดาวที่จะมาถึงหลังจากที่ pre ไปแล้วมันอาจจะใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาที ใช่ ดังนั้นก็คือเตรียมใจไว้ก่อนเลยนะคะ ว่าถ้าใครที่ขอเปลี่ยนเป็นไข่ดาวอาจจะต้องใช้เวลาหน่อย แต่ว่าวันพรุ่งนี้จะมีเปลี่ยนวัตถุดิบให้นะคะสำหรับใครที่แพ้กุ้งนะ